โอ้โหสวัสดี ผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหา
แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it?
โอเคครับทุกคนวันนี้เราแบบว่าเป็นความสุขมากๆครับเพราะว่าเราแบบอู้ได้ไปรับสาวนะครับทุกคนมีสาวโทรมาให้เราไปรับนะครับโทรมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคลิปนี้เปิดมาด้วยการเราต้องไปรับสาวครับโอ้โห รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะครับเป็นใครคิดคอนเทนต์ให้ก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นี่ครับเราต้องมารับน้องแนนนะครับผมโอ้โหนั่นอยู่ในนั่นอุ้ยโอ้โหลุกมาเลยอ่ะรู้ได้ไงรถเราวะ เฮ้ยถึงแล้วครับมารับแล้ว
ของพี่ โอเค ไปกัน
โอ้ย เป็นไงบ้างวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยวันนี้ไม่มีลูกค้า
อ๋อดีแล้วเก่งมากลูกเก่งมากแหมเฮ้ยอะไรอ่ะเขาปิ้นอะไรกันวะเขามีเรื่องกันหรอ
เหมือนรถจะติดนะพี่
เฮ้ยทำไมรถมันติดงั้นน่ะเดี๋ยวใครมัน
อืม
บีบแต่สามชาบีบบ้างตึ๊ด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  <laughs> เฮ้ยหนูหนูดูซ้ายให้พี่หน่อยสิลูกมันมีรถปะไม่มีใช่ปะเออ
<chuckles> ไม่มีนะไม่มี
โอเคโอเคไปไปไปรถมันติดอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยมันมัน
นะ <chuckles>
อ๋อ อ๋อคุณครับคุณ
เออ
เออทำไมรถมันติดเงี้ยอ๋อฮะ
แล้วไม่ขับต่อด้วยนะ
เออน่าดีไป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 ฉันไม่รู้โอเคเออคุณครับหลบหน่อยครับไม่งั้นรถชนนะนะคุณเออ
อืม
แจ้งความอะไรเลยก็คุณขับมาขวางผมจะไปเฮ้ย เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยรถชนน่ะเฮ้ยหรือมันอาจจะไม่ชนอ่ะเออขับทะลุไปเลยอ่ะเออคุณคุณครับรถเขาติดอะไรคุณรู้ปะเนี่ย
คุณขับทะลุเลยอ่ะ เออ
เออ
โอเค
อืม
รู้แล้วว่าทำไมติดอะไร
อืมน่าจะติดพอนี้แหละพี่ก็น่าจะติดตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้คน รถติดเหรอ
ติดใจ
หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้ว
อืม <chuckles>
ติดใจที่รถติดไงเพราะว่า
เรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> โอเคโอเคไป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 ก็ได้ไปก็ได้โอเคไปเข้าสตูดิโอดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสองคนเลยอันนี้อย่าบอกหลับสองคนเฮ้ยไม่ได้หลับอ๋อแต่คนขับหลับโอ้โห
เอ๊ะ <chuckles>
<laughs> เราไม่ปลุกกันว่าโอเค
เอ้ยคนขับหลับอะไรครับผมด่าร้ายกันนะ
อ๋อ ทำไมอ่ะคุณ
ค่ะไม่หลับนะคะ
<chuckles>
คุณขับไม่เคยหลับค่ะ
เออ
ดูวัด
เสียงผู้หญิ
<laughs>
งหรือเปล่า
โอ้ยเลิกกลได้แล้วไอ้คันนั้นน่ะบ้าเปล่าเอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ โอ้โห
เออไม่ใช่ไม่แต่ไม่หลับ
หลับกลางถนนเลยเหรอ โอ้ที่หลับดีๆก็มีนะไม่ไปหลับไปนอน
เออเธอชนแม่งเลยเธอ
อะไรกัน
ชนมึงก่อนเถอะ
<laughs> มันชนเลยอ่ะจอดครับจอดถึงแล้วลงได้เลยอันนี้เป็นสตูดิโอที่พี่จะพามาแนะนำนะเพราะว่าแบบคือพี่ทำงานที่นี่ไงเออ
<chuckles> อ๋อ
พามาแบบพี่ทำงานที่ไหนบ้างเพราะว่าพี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่
เออก็จะพามาทำความรู้จักกับพี่ๆในนี้เอ้ยพี่ๆในนี้เออเพื่อนๆในนี้แล้วกันน่าจะเป็นรุ่นเพื่อนเรานะอ๋อฮัล
โอเค
ใครมันแดกโลโก้ไปไหนวะ
โหล อ๋อฮัลโหลทุกคนทำอะไรอยู่เนี่ยไอการทำอะไรอ่ะ
ขี้โลโก้หาย กำลังเช็คโลโก้พี่โลโก้หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มากับใครเนี่ย
อ๋อมากับสาวไงน่ารักป่ะ
น้องสาวเหรออ๋อน้องสาว
น่ารักป่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยโอ้พี่ผมขอแล้ว
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โอ
กันเกม
เนี่ยสวัสดีครับผม
เคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแนนค่ะ
เป็นทีมงานใหม่หรือว่าเป็นใครครับเนี่ยติดต่อเรื่องอะไรครับสปอนเซอร์หรือเปล่าครับ
อ๋อเป็นเป็นคนรู้จักพี่เอง
ให้ชัวร์พี่โกหกตกนรก
คือผมถามซีโอมาซีโอบอกว่าเป็นแฟน
ฮะ
ใช่เหรอถามดิ
เอ๊ะ
เออใช่ใช่ใช่พี่ไอ้ผู้ที่บอกว่าพี่เป็นแฟนกับ
โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นไป
พี่
อย่าพูดแบบนั้นไปเอ้ยเอ้ยอย่าพูดแบบนั้นไปเดี๋ยวกูหัวแตก
อ๋อโอเค เข้าไปได้ดีกว่า
เออก็ก็นั่นนั่นแหละมั้ง
เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ขอไม่ยุ่งเกี่ยวนะกูกลัวหัวแตกอีกคน
มามามาเนี่ย
ไม่ได้คบกับพี่บอสหรอ
อะไรนะ
มึงไม่ได้คบกับพี่บอสหรอ
ทุกคนครับทุกคน
กูคบกูคบ
ทุกคนเอ้ยหยุดหยุดหยุดทุกคนฟังทางนี้ก่อนนี่น้องคนใหม่แห่งสตูดิโอครับผมเป็นไงน่ารักเปล่า เอ้ยทำอะไรเนี่ยฮะ
พี่มัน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 
เอ้ยเอ้ย
โร
พี่บอสพี่บอสพี่บอส
ว่า
เมื่อเมื่อเมื่อวานไม่ใช่คนนี้พี่
ฮะ
เอ๊ะ
คนนี้ไม่มีคนนี้อะไรล่ะคนนี้
อ๋อคนนี้
เออถามบูดิสได้คนนี้เนาะใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
อีกคน
ใช่เห็นไหม
หายละ
เมื่อวานนี่หัวเขียว
ไม่ไม่ไม่ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำ
อ๋อ
ไอ้ เมื่อวานที่พี่บอสไปด้วยเหมือนเคยไปกับมึงแล้วรอบนึงนะ
ฮะ
ไปอะไรอ่ะ
ว่าไงนะ
หาลูกค้าหาลูกค้าหาลูกค้า
อ๋อเออไปไปไปทำงานหาลูกค้าครับผมใจเย็น
เอาพี่เดี๋ยวดีพี่สรุปคนนี้คือใครพี่
คนนี้คือหวานใจหวานใจคนใหม่
หวานใจเหรอ
อย่าอย่าพูดดังไปอย่าพูดดังไปเดี๋ยวกูหัวแตก
โอ้โหโพสลงชุมชนช็อกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวานใจแล้วทุกคน
ใช่ใช่ใช่แต่แต่หวานใจได้แค่ในนี้แหละเดี๋ยวเรื่องจริงกูหัวแตกหัวแตกมันไม่ดีนะ
ฮัลโหลเปียไปไหนเปียฮัลโหลอยู่ไหน
ฮะใครชื่ออะไรวะน่ะไม่ชื่อไม่คุ้นเลยเนาะ
วงวงวงในรู้กันใช่ไหมพี่
เออวงใน
วงนอก
โอเคโอเคแบบ
วงในรู้กันเนาะใช่ไหมน้องแนน
เย้
กูก็อยากจะเล่นให้มันเต็มที่แต่กูก็เสียวๆไงไม่รู้ว่าน้อง
ไม่ต้องกลัวมีอะไร
กลัวอะไรวะพี่ระดับยอดเหยินนะเอาให้สุดพี่
อันนี้มามามาที่บริษัทนี้จะมาทำอะไรกับทำอะไร
มามาอวดครับมาแอคมาแอคว่ามีสาวใหม่ครับ
มาอวดคือคือมาอวด
คือมาแอคใช่ครับคือมาแอคครับแล้วก็จะพาไปเที่ยวแล้วครับผม
อ๋อดีใจด้วยครับเอ่อขอลงลาขาดงานนะไอ้นี่ลงลงยังขาดงาน
อะไร
ขาดงาน
อะไรบ้าบอก
ให้บอสดี้
เออไปไปไปหนูไปเถอะลูกเดี๋ยวพี่จะพาไปร้านคาเฟ่ที่หนูชอบนะมามามา
เดี๋ยวพี่จะพาไปกิน
พี่บอสพี่บอสแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะไรอะไร
ของฝาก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 
ฝากอะไรวะ
เออเออเออ
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เอออีกเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มอะไรเอาไปทำอะไรอ่ะ
พี่ผมฝาก
เชื่อผมเชื่อผมลองดู
ฝากมีของฝากเลยมีของฝากด้วย
อ๋ออุ้ยอุ้ยเออดีดีเฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นพอดีอุ้ยดีหลอกก่อนเลยโอเค
ปะการต่อ
ไม่เห็นใครน่ากลัวโต้
ไอ้น้ำไปปาปาปาดีกว่ามาน้ำปะ
ไปไป
มันทำงานก่อน
เอ้ย
มันทำงานก่อน
อย่าบ้าหนูขึ้นรถมาลูกเดี๋ยวพี่จะรีบพาไปเลยเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทีหลังจะไม่พามาละมันปัญญาอ่อนเกิน อ้าวว่าไงนะหนูพูดว่าไงลูก
แล้วพี่จะพาหนูไปไหนนะ
พาไปที่ที่คน
หืม
หวานกันเขาไปกันจ้ะ
อ๋อ
เอาพอดีพี่เป็นคนที่ชอบพูดคนเดียวแล้วก็หัวเราะคนเดียวนะอย่าเพิ่งคิดว่าพี่บ้านะ
ไม่เป็นไรค่ะน่ารักดี
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้ง
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยหนูอย่าหันมาทางพี่เยอะสิลูกพอดีพี่ก็หวั่นไหวเป็นเหมือนกันนะขับรถไปยังไม่มองทางเลยนะ
Actually keep it upright. Down we go towards the kicker. Over the kicker. Oh, it's flipped.
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนนะพี่
โอเคโอเคชนชนชนโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะฮะ
เสียงพี่
วันนี้พี่เลี้ยงทั้งหมดเลยเพราะว่าช่วงแบบว่าช่วงโปรโมชั่นมันก็จะต้องแบบนี้แหละต้องเลี้ยงกันอ่าถึงแล้วเป็นไงโอ้โหสวยปะ
สวย
โอ้โห
น่ารักที่สุดเลย
ไม่มีอะไรน่ารักเท่าหนู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって
โอเคค่ะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมหนูรู้ทางเข้าอะลูกอ๋อมันเป็นทางอยู่แล้วสวัสดีครับ
ทางเข้า
โอเคหนูหนูไปก่อนนะพี่เปิดประตูให้นะเข้าไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพนักงานเป็นใบ้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับลูกค้ารับอะไรดีครับ
เอ่อรับคนข้างซ้ายเป็นแฟนครับ
อ๋อเชิญเลยครับได้เลยครับ
เออเอ้ยอ๋อรับมีมีเมนูแนะนำไหมครับปกติจะมีเมนูแนะนำให้ใช่ไหมครับหนูหนูว่าไหมว่าทำไมที่นี่มันเงียบๆผิดปกติเขาไม่ค่อยพูดกัน
เขาเขาเป็นพนักงานใหม่หรือเปล่า
ที่นี่มีเอ่อมีแฮมเบอร์เกอร์เอาไหมครับ
อ๋อเนี่ยเออโอเคงั้นเอาข้าวสักสองที่แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเอากาแฟสองแก้วแต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูม้ารอโอเคไหมครับ
ที่นี่มีม้าด้วยเหรอ
มีมีนี่ไงเนี่ยเนี่ยดูดินี่
ม้าน่ารักจัง
คุณลูกค้าครับอย่าอย่ายืนบนโต๊ะครับผม
ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เอาอาหารม้าให้อาหารม้านะครับ
อ๋อนี่อาหารม้าเหรอเนี่ยอ๋อ
อาหารม้าดูดูหรูจังนะพี่
อาหารม้าดูแปลกมากเลยอะไปไป
โอ้มาที่นี่
เอ้ยเงียบลูกออกมาแล้วลูกเงียบหน่อยเออนี่เดี๋ยวพาไปเออระหว่างรอกินข้าวนะ
ไม่มีม้าหลุดคอกด้วย
เขาน่าจะทำไม่ดีนะเนี่ยอ่าหนูหนูเอาไปให้ม้าครึ่งหนึ่งโอเคเอ้ยแต่มันจะกินจริงเหรอ
นั่นดิ
อ๋อมันกินด้วยม้ากินอาหารโคตรหรูเลยอ่ะเออให้อาหารม้าให้อาหารม้ากินนะกินนะกิน
นะ เดี๋ยวนะ
อย่าบ้า
พนักงาน
อย่าบ้าพนักงานอย่าบ้าอ๋อเก็บข้อ
นะ
ชอบไหมเนี่ย
ชอบชอบม้า
ชอบม้าเหรอ
ใช่ม้าน่ารัก
เออเออเอ โอเคชอบม้าชอบม้าโอเคครับ
อ่ะอ่ะเป็นไรเป็นไรคะ
อ๋อป่าครับเอ้ยโอ้โหม้าน่ารักจังเลยอ่ะชอบเลยอ่ะเนี่ยอ้าวไม่มีอะไรมกต่อหน่อยเหรอ <laughs> โอ้ยเอาไม่
ลูกค้าหัวแดงหัวชมพูครับ
เอ้ยครับผมว่าไงครับ
อาหารเรียบร้อยครับอยู่ตรงนี้
อ๋อจริงเหรอครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับผมกำลังไปครับผมหนูหนูมาเร็วหนูอยู่ไหนอ้าวอ๋อ
เดินทางปกติค่ะพี่
โอ้ยแสดงว่าพี่เดินทางไม่ปกติเหรอ
ใช่
นี่เป็นโปรโมชั่นของร้านนะ
พอดีว่าที่พี่เดินทางไม่ปกติเพราะว่าพี่ชอบหลงนะ
เออหลงเหรอชอบหลงเหรอ
เออหลงอยู่ในใจหนู
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะ
เอ้ยอ๋อเรากินกันดีกว่าครับนี่โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ร้อนๆกับนี่ร้อนๆเลยหนูชอบหน่อยหนูกินได้เลยนะครับผม
น่ากินมาก
หมายถึงอาหารน่ากิน
ใช่
เป็นอย่างนี้นี่เองคือพี่ก็แบบว่านานๆทีอาจจะมีผู้หญิงมากินข้าวด้วยแบบเนี้ยคือแบบว่าคือเดี๋ยวพี่ป้อนเราเราป้อนพี่คำนึงนะ
ได้พี่
อ๋อได้เอ้ยเอาสวัสดีครับเออเอ้ยอะไรกะคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
คุณผู้หญิงอันนี้คุณผู้หญิงสั่งครับผม
อ๋อคืออะไรอ่ะคือโต๊ะไม่พอแล้วนะคุณ
เมเมนูว่างๆสำหรับคนว่างๆอย่างพวกคุณครับผม
อ๋อ
อ๋อขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับอันนี้อร่อยกว่าครับ
โอเคอ่ะหนูกินเลยเดี๋ยวพี่ป้อนอ้าวเดี๋ยวเราป้อนพี่บ้างเออ
มา
อ้าวเฮ้ยข้างหลัง
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับผม
งั้นจะกินใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูป้อนนะนะคะ
อ้าวเออ
พี่วันนี้ตื่นได้ยังพี่
อะไรเนี่ยเมื่อกี้กูอยู่ร้านอาหารไม่ใช่หรอ
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วแล้วกูกูอยู่ร้านอาหารไม่ใช่หรอกูกินข้าวกับแนนอยู่น่ะ
กินข้าวอะไรพี่เพอเจอร์ผมปลุกพี่เป็นชั่วโมงพี่ไม่ตื่นเนี่ย ระอุ่นนะ
ใช่หรอกูกูไม่ตื่นเลยเหรอ
อาจารย์พี่บอสตื่นยัง
เอาตื่นแล้ว
ตื่นแล้วคุยกับพี่บอสนี่ไง
เออพี่ไปทำงานพี่งานพี่ดอมเยอะมากเลย
ดองเยอะอะไรเมื่อกี้กูไปกินข้าวกับแนนมา
กินข้าวอะไรพี่พี่เอาพี่เขา
เอาเนี่ยรถเยอะแบบนี้เลยเนี่ยรถเยอะแบบนี้เลยวันนี้เขามีตลาดเหรอ
ไม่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 ใช่พี่พี่ตาบอด
ใช่เหรอตาบอดเหรอ
ใช่พี่ตาฝาดพี่ยองขยี้ตาอีกรอบหนึ่ง
อ่าขยี้ตาเอ้ย
ขยี้ตา
แล้วแล้วพี่หันมาดูหายเห็นปะเพราะฉะนั้นพี่พี่บอสพี่นิดเรียกไปทำงาน
อ่ะแล้วแนนอยู่ปะเนี่ยเอ้านั่นไงแนนเอ้าเมื่อกี้เรากินข้าวอยู่กับแนนไม่ใช่เหรออะไรวะทุกคนเข้ามาแล้วเอ้าหวัดดี
พี่บอส
เอาหวัดดีเอ้าแล้วเมื่อกี้เรากินข้าวพี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ตอนไหน
ก็ที่พี่ไปรับเราที่เป็นเราเป็นพนักงานเซเว่นแล้วพี่ก็ไปรับเราอ่ะไปกินข้าวด้วยกันสองคนต่อสองต่อสองอ่ะ
เฮ้ยเพอเพอเพอเจอหรือเปล่าครับผมประธานที่เป็นพนักงานเซเว่นที่แท้จริง
ไปทำงานไปพี่เร็วๆ
เอาก็ไปจริงๆอ่าเดี๋ยวจริงๆก็ก็เมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูเลยว่าไปจริงๆ
ไหนไหนไหน
อ่าไหนหลักฐาน
ไหนหลักฐานหลักฐาน
เออคือมันไม่มีแต่ว่าแบบก็ไปแล้วอยู่ก็มาอยู่บนเตียงไง
เอางี้เอางี้
เอางี้
ผมให้แอปเปิลทองพี่บอสไปเว้ย แล้วหมดยัง
ไม่มีในตัวเลยอ้าว
นั่นไงโอเคเห็นไหม
อะไรไม่รู้เรื่องเขาไม่ใช่เป็นทอง
ไปพี่เพอร์เจอร์
ก็ผมให้เขาอะ
เอาเพอร์เจอร์เลยเอาถามถามถามเนี่ยเราไปกินข้าวด้วยกันมาสาวบอกที่บอกทุกคนเลยเราเป็นรายการบอกไอเนี่ยเราแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นๆนะ
อะไรอ่ะ
พี่ฝันหรือเปล่า
ไม่ได้ฝันก็ไปจริง
แนนไม่ได้เป็นแนนไม่ได้เป็นอะไรกับพี่นะเราเป็นพี่น้อง เราเป็นพี่น้อง เราเป็นพี่น้อง
โอ้เออ
โอ้ชัดเจน
เออ
พี่ได้ยินไหมพี่
แล้วที่เราไปกิน
ข้าวไปออมไป
กิ
ข้าวไปออม
เราไปกินข้าวป่ะป่ะปล่อยให้เขาทำงานมาทุกคนไปกินงานทุกคนไอ้ไปกินงานเลยมาทำงาน
ทุกคนเรา อีกแล้วเราเป็นพี่น้องกันอีกแล้วครับ เอาไปแล้วเนี่ยไปแล้วอ่ะแม่ไปกินข้าวกับพี่ก่อน
อย่าชวนกินข้าวเลย
โชคดีนะพี่พี่พี่ฟังผมนะพี่
เออ
พี่แค่พี่น้องไม่น้องนะจ๊ะ
เออ
ล็อกประตู
เอ้ยเราอาจจะฟังผิดก็ได้เมื่อกี้เราเป็นอะไรกันนะ
พี่น้อง
โอ้โหชัดเจนมาก
เฮ้ยชิบหายแล้ว เราเราจะเศร้าหรือเราจะกลัวดีทุกคน เราเศร้า เราเป็นพี่น้องอีกแล้วครับทุกคนเราเออต้องทำยังไงดีครับทุกคนทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์เพื่อให้พี่บอสหายเศร้านะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนเศร้าอีกแล้วข้างหลังมันทำอะไรกันวะ
น่าสงสารจริงๆ
เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาทั้งเช้าคิดว่ามันก็เหงา หนูแค่ต้องการเธอ